กินข้าวเสร็จแล้ว
เปลี่ยนชุดเรียบร้อยเราจะไปว่ายน้ำกัน
เปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้วฟันหลุดเรียบร้อยแล้ว
ใช่
เดี๋ยวเราจะ
ไปว่ายน้ำ
ไปว่ายน้ำเหรอไปแช่
<laughs> ไม่ใช่
hot spring
แช่น้ำร้อนแช่น้ำร้อน
แช่น้ำร้อน hot spa hot spring เนี่ย
ไอ้บันไดนี่ทางขึ้นรถเหรอ
อ๋อทางขึ้นรถนะคะอ๋อนี่เราจะไปดูสิงโตแน่ๆเลย
สงสัยอยู่ตั้งนาน ตอนแรกนึกว่าให้ยืนขึ้นเป็นแบบถ่ายรูปเป็น
อ๋อ <laughs> ต้องขึ้นรถไปนะ เราต้องออฟโรดไปอีกแล้วไหน
พร้อมไปแล้วนะ
โอเค บ๊ายบาย โอ้ เป็นไงมามะ
เปียก
ฮะ
เมื่อกี้นั่งเอเวอเรสต์เนี่ยไม่ใช่ของจริงนะของจริงคืออันนี้ ใช่ จำได้
ฮะสนุกมาก เป็นยังไง
ตูดแฉะ เอออยู่ตรงกลาง
หลังจากเป็นไง ผจญภัยออฟโรดอีกรอบหนึ่ง
ใช่
และ
มาถึงแล้วที่แช่น้ำร้อนอาบน้ำแร่
ไป
นั่งเกรง
ไม่เขาบอกว่าเดี๋ยว ไปถึงตรงนู้นแล้วต่อรถอีกประมาณครึ่งชั่วโมง
บ้า
<laughs> ลงเลยไหมลงเลยไหม
เดี๋ยวใจเย็นๆต้องไปวางของข้างบน
ลงเลยลงเลยลงเลย ตรงนี้นะนอกจากมีเป็นบ่อแล้วเป็นบ่อน้ำร้อนแล้วยังมีเป็นแบบ
ใช่ ยังมีน้ำตกด้วย น้ำตกด้วย
น้ำตกด้วยตรงนี้
แล้วเขาบอกว่าเป็นน้ำอุ่นเหมือนกัน
ซึ่ง มันเป็นน้ำร้อนนะมันไม่ใช่แบบน้ำธรรมดาแบบตามน้ำตกซึ่งเดี๋ยวแอนจะไปตรงนู้นให้ดู
เขา แช่ก่อนเพื่อนเลย
เอ้า ยังไม่โดนเหรอ โอ้ยร้อนร้อนร้อน แกเอาไปไหนอ่ะไปไหนแล้วไปไหนแล้ว
ร้อนไม่เอา
มันมากๆมันมากๆสุดยอดสุดยอด
ไปไปลูก
เอาไปเอา โอ้ยใต้กันมาลองมาก
มันอุ่นมากเลย ร้อนมากเลย ไปต่อ
เกต
ร้อน
ร้อนเหรอลงได้ไหม ปรับสภาพเหมือนเดิมหย่อนขาลงไปก่อน หย่อนขาลงไปก่อน
น้ำมันร้อน
หย่อนลงไปเยอะๆมาม่าเป็นไงคะ
แป๊บนึงนะ มาม่าจะกระโดด
มาม่าจะกระโดดลงเลยเหรอคะป้าถีบดีกว่า
เฮ้ย
<laughs> เอากลัวจริง
เฮ้ยอินเดี๋ยวก่อน ไม่ร้อนขนาดนั้นหรอกสบาย
เป็นไงคะ สบายเหรอฮะโอ้แกโอ้ไกลลงแล้วค่ะโอ้
สบายไหม
เป็นไงครับ ฮะ
จับแดงเลย
เป็นไงเป็นไงสบายป่ะ
สบายมากเลย
โอ้ยน้ำตรงเนี้ยนะ แบบสบายอ่ะแช่แล้วก็รู้สึกผ่อนคลายแถมวิวเป็นไง
ใช่ใช่ ดีมาก
ชอบไหมคะเกส ชอบเหรอกายชอบไหมครับอ๋อเล่นน้ำเลยนะ
สบายไหมสบายไหมสบายไหม
ว่ายน้ำเลยนะจริงๆน่าจะมีหิมะตกหน่อยนะ
โอ้โหฟิลิปปินส์นะคะไม่ใช่ญี่ปุ่น
ขอเยอะไปป่ะ ขอเยอะไปนะ <laughs> ขอเยอะไปขอเยอะไป
โอเวอร์มาก
โอเวอร์อ๋อโอเค <laughs> สบายเลย ครับ
โอ้สบายมากเลย
เป็นไงครับ ฝรั่งแช่น้ำร้อนเป็นไงครับ
มันโอ้สบายอยากจะหลับนอนหลับ
<laughs> โอ้แต่วิวดีนะวิวดีมาก
วิวสวยมากเดี๋ยวขึ้นไปข้างบน
น่าจะดีกว่าอีกโอเค ที่ปุนนิ่งอะไรนะ
Hot spring
hot spring เนี่ยเขามีกิจกรรมอีกอ่างหนึ่งด้วยนะที่เก๋มากๆเลยก็คือการฝังศพมาม้าเอาไม่ใช่เหรอ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ก็คือเป็นการอบทรายร้อนนะครับซึ่งทรายตรงนี้ไม่รู้มาจากทรายอะไรอ่ะWhere the sand come from?
Volcano.
ฮะ volcano โอ้
Volcano โอ้
มาจากภูเขาไฟนะครับอันนี้ เพราะฉะนั้น มันก็เหมาะกับสาวที่เร่าร้อนอย่างแอน
ไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่เหรอ <laughs> อ๋อนางพ่อบ้าเอา
นางพ่อบ้า
ตกลงประกันชีวิตยกให้ไหม
ยกให้หมด
โอเค
อ่ะ ฟังแล้วนะ ต้องปิดปากเดี๋ยวทรายเข้าปาก
มาเกสมาครับ ทำงาน
อุ่นไหม
อุ่น หนัก หนักมากเลย
สบายเนาะ
สบายสบายเหมือนเราได้พักผ่อน
สบายสบาย
สบายสบาย이라는데?
รีแลกซ์
โอ้
ไม่ร้อนไม่ร้อนเวอร์
มันก็เหมือนแค่สปาแหละลูก
ไม่ร้อน ไม่ร้อนเลย
คนนี้ใส่แต่เสื้อไม่ต้องใส่กางเกงเหรอ <laughs> โอเคโอเค
กายจักรจีสนุกไหมกาย
เออตะกจีอ่ะ
อ๋อหนักเหรอ
มันหนักขยับตัวไม่ได้เลยอ่ะ
เย้เป็นไงบ้างฝั่งนู้นเป็นไง
ฝั่งนู้นโอเคอยู่
ฮะ
สบาย
เออสบายมากทรายมันหนัก
เขาให้ดึงละเขาช่วย โอ้ย
โดนเหยียบเป็นยังไงบ้าง
ดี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 
Hey guy.
อ่า
Okay, that's enough.
อ่า
Can you come out over here? Bye.
เอ้ยเอ้ยเอ้ยทรายเข้าปาก
ใส่กระปากแล้ว
อย่าจับอย่าจับเดี๋ยวไปล้างทีเดียวลูก
บอกแล้วว่าอย่าเล่น กวักทรายไป มา
You guys finish?
ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบคลิปของเราอยู่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะ บ๊ายบาย